สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวนอุทยานปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ วนอุทยานปราณบุรี โอเค เดี๋ยวเราไปสอบถามก่อนดีกว่าว่ากางเต็นท์ยังไงราคาเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปถามก่อน ตอนนี้ก็ไปซื้อตั๋วมาเรียบร้อยครับผม คนละห้าสิบบาทนะครับ มีน้ำให้ด้วย คนละขวด ที่นี่ก็ใช้กฎเดียวกับอุทยานเลยนะครับ ก็คืองดใช้เสียงหลังสี่ทุ่ม ห้ามก่อกองไฟที่พื้น ห้ามแอลกอฮอล์ด้วย ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยวรีบไปกางเต็นท์ก่อน ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าสถานที่กางเต็นท์แล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกางตรงไหนดี นี่ครับ มีปลั๊กไฟให้ใช้ด้วย โอโอเคเลย นี่กางในนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปสำรวจก่อนดีกว่า ข้างหน้าเราครับ ทะเลเลย ถ้าเรากางใกล้ทะเล ห้องน้ำอยู่ตรงนู้น ก็จะเข้าห้องน้ำลำบาก แต่ก็จะได้วิวทะเล ถ้ากางใกล้ห้องน้ำก็ไกลทะเลหน่อย โอเค เอาตรงไหนดีวะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนแป๊บหนึ่ง ดูบรรยากาศไปก่อนครับผม โอเคครับ ตัดสินใจแล้ว เดี๋ยวกางใกล้ทะเลหน่อย ยอมไกลห้องน้ำ ก็รีบไปกางดีกว่า ก่อนที่มันจะมืดนะ เราต้องไปหาซื้อของมาทำกินอีก โอเคครับ เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนแป๊บหนึ่งครับ มื้อค่ำก็ไม่มีอะไรมากครับ หมูทอดง่ายดีเนาะ ตอนเนี้ยทอดกันไปเลย ก็จิ้มซอส ง่ายๆ แค่นี้ โอเค ขอกินข้าวแป๊บหนึ่งครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงนิดๆแล้วนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แดดเริ่มร้อนขึ้น อันนี้ที่เรากางเต็นท์นี่ เต็นท์ฟ้าๆนี่เต็นท์ผม ก็มีคนมากางเต็นท์ อยู่บริเวณนี้ก็พอสมควรนะครับ ไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่เหงา อย่างนี้ก็มีเต็นท์นะครับ ข้างในนู้นก็มี ตรงนี้ก็มี ในส่วนของตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้นะ แต่ว่า พื้นตรงนี้จะเป็นทราย เป็นทราย จะลงสมอบกยากหน่อย มัน ดึงขึ้นมาง่าย ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเดินชมกันต่อดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปห้องน้ำ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของห้องน้ำชายนะ ตรงนี้เหมือนสร้างใหม่เลย นี่ห้องน้ำชาย เดี๋ยวผมพาชมดีกว่า ข้างๆนะครับ ก็เป็น โถปัสสาวะชายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกัน อันนี้เขาไม่ได้ปล่อยน้ำลงนะครับ ก็มีห้องน้ำนี่ ให้ชม เป็นฝักบัวนะครับ โอ้น้ำแรงอยู่ ใช้ได้เลย มีห้องน้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีเก้าห้อง อ๋อนี้เป็น ทำธุระส่วนตัว มีทั้งแบบ นั่งยองๆนะครับแบบนี้ ครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นโถนั่ง แล้วก็สามห้องนี้ก็จะเป็น ที่อาบน้ำ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านดี ก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่กางเต็นท์ได้นะครับ ข้อดีของตรงนี้เลย คือมีไฟนี่เปิดหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า มีปลั๊กไฟให้ใช้นะครับตรงนี้ก็มีคนมากางอยู่นะ ดินตรงนี้จะแข็งหน่อยทำให้ลงสมอได้แน่นขึ้นนะครับ ใกล้ห้องน้ำอีกอย่างหนึ่งนี่ตรงนี้ ล้างภาชนะต่างๆได้ครับผมแล้วก็ห้องน้ำอยู่ข้างหลังตรงนี้ แต่จะไกลทะเลหน่อยทะเลอยู่ฝั่งนี้ นู่นทะเลนะครับ ที่เรากางเต็นท์นี่เต็นท์ฟ้าๆเนี่ยเห็นไหมนี่ที่ผมกางก็จะใกล้ทะเลกว่าแต่ไกลห้องน้ำมันก็ข้อดีข้อเสียต่างกันตรงนู้นได้วิวตรงนี้ได้ความสะดวกสบาย วิวก็พอได้มีต้นสนนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนนะครับโครงการพัฒนาป่าไม้ปราณบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นสะพานไม้เดินชมป่าโกงกางนะครับ เป็นยังไงเอ่ยไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นต้นฝาดดอกขาวนะครับถามว่าผมรู้ได้ไงอ่านป้ายครับผม มีป้ายบอกตลอดทางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปต่อดีกว่า นี่ที่นี่ ยังไงครับ สะพานเจาะไปเลยเพื่อรักษาต้นไม้ แต่ก็น่าจะโดนตัดไปหลายต้นอยู่แต่ว่าโอเค ต้นบางต้นหลีกเลี่ยงได้เราก็หลีกเลี่ยงเนาะที่นี่ สีเหลืองๆนี่คือพื้นต่างระดับนะครับ มีบอกอย่างชัดเจนดีมากครับผม บริเวณต้นโกงกางนะครับ ก็จะมีปู ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าน้ำนะครับ ก็ลงเรือเที่ยวได้นะ ติดต่อนี่เลยเขามีป้ายอยู่ หัวหน้าเรือนำเที่ยว นี่ลุงเตี้ย ติดต่อได้ นี่นี่มีเบอร์ให้ ถ้าอยากลงเรือนะครับ ก็โทรไป ไปเดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่จุดชมวิวนะครับ ดูรอบๆในบรรดาป้ายที่อ่านมาทั้งหมดครับ ผมชอบป้ายนี้สุดแหละ นี่คือป้ายที่เขียนว่าป่าเลนปราณบุรี โรงแรมห้าดาวริมอ่าวไทย แต่ความฮาคือนี่ ผู้ที่มาพักนี่คุณปา คุณกุ้ง ไม่ใช่ชื่อคนนะ มีแบบพักชั่วคราว พักประจำ แบบเหมาปี อ่า คุณปูนี่ พอเช่าแบบกางเต็นท์ เออ ฮาดีเหมือนกันถ้าใครมา มาอ่านป้ายนี้ผมชอบที่สุดละ เรียบร้อยจบ หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลครับ กับเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนของปากน้ำปราณนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับกับวนอุทยานปราณบุรี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ